Money, money, money. ฉันไม่เคยรวยมันก็เลยไม่เข้าใจ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บอยู่กับเสกะโต้งอีกแล้วนะฮะและวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในรายการ
ใช่แล้วครับ เสียกะตัง
แน่นอนครับว่า เรามีที่เด็ดๆนะฮะที่จะพาทุกคนชวนทุกคนมาเสียกะตังกัน วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัด
กาญจนบุรีนะครับเนาะ
กาญจนบุรี ใช่ครับผม แล้วก็เนี่ยเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะ จะบอกเลยว่าที่นี่นอกจากว่าร้านอาหารจะเด็ดแล้ว ก็ได้วิวดีๆ แบบนี้ด้วย
ใช่คือนั่งแบบริมๆไปเลย
ในราคา ใช่ที่สำคัญคือ
ดู
ราคาโคตรประหยัดเลยตัวเอง เป็นบุฟเฟ่ต์ราคาแค่
อืม
ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แน่น่าสนใจแล้วใช่ไหมฮะ
มาก แค่ปลาตัวเดียวก็คุ้มแล้วอะ
อืม
ที่นี่เห็นเขาบอกกันนะเนาะเออ
ใช่ และที่สำคัญนะที่เขาบอกว่าปลาเด็ดเพราะว่าไม่ได้แบบว่าฟรีซแช่แข็งแล้วก็เอาขึ้นมาทำอาหารนะ แต่ตรงเนี้ยเขาเป็นกระชังปลาที่เอาขึ้นสดๆจากน้ำเลยแล้วก็ไปทำให้เรากิน
อืม ใช่ แล้วคือแบบนั่งกินแล้วก็กระชังอยู่ข้างๆไปเลยอะ
อ่าใช่ครับผม ที่นี่ก็คือแพอาหารวิวสวยน้ำใสนั่นเองจ้าไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเมนูเด็ดอะไรให้เรา
เดินถ่ายรูปอะไรได้ เนาะ อืม ไปไป
ได้กินกันในวันนี้บ้างไปครับ
จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้อยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ เพื่อนๆสามารถตั้ง จี พี เอส ตามนี้มาได้เลย แล้วเราก็จะมาเจอกับกระชังปลานะฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็เป็นร้านอาหารสุดพิเศษที่เราพาเพื่อนๆมาในวันนี้กับบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึง สี่โมงเย็น แต่ช่วงเวลาดีๆแนะนำให้มาก่อนเที่ยงครับผมรายการอาหารนะฮะก็จะเป็นเมนูจากปลาทับทิมทั้งต้มผัดแกงทอดหลากหลายมาก เสริมด้วยเมนูหมูกับกุ้งอีกเล็กน้อยนะฮะสามารถสั่งกันได้ไม่อั้นตลอดระยะเวลา สอง ชั่วโมง กฎกติกาข้อเดียวเหมือนร้านบุฟเฟ่ทั่วไปคือห้ามทานเหลือ แล้วก็ข้าวน้ำแข็งจานชามอะไรก็บริการตัวเองได้เลยจากเคาน์เตอร์ตรงนี้จ้า
นี่ ตัวเอง ก่อนที่จะกินให้อาหารปลากันสักหน่อยไหม ให้เขาก่อนจะกินเขาอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม มีให้อาหารปลาด้วยนะครับ คุณป้าครับ อันนี้ให้นี่คือให้ปลาในกระชังหรือให้ข้างนอกบ่ออะครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูอาหารปลาเนี่ยให้ในกระชังหรือว่าข้างนอกจ๊ะ
อ๋อได้หมดเลย อ๋อ ให้ในกระชังดีกว่า เราจะได้แบบว่าไม่รู้สึกผิด เฮ้ยนี่ไงขึ้นมารอแล้ว อุ้ยมาเต็มเลย ให้ไปให้มาปลาหายหมดแล้วนะจ๊ะ
ให้ไปกินเลยเพราะปลาที่ต้องกินแบบบุฟเฟ่ต์กินแบบเราบุฟเฟ่ต์
อ๋อ
กินแบบเยอะๆเยอะ
แล้วก็สักพักหนึ่งปลาที่กินแบบบุฟเฟ่ต์ก็จะมาอยู่บนโต๊ะเรา
ๆอืม
นี่ ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวอาหารก็น่าจะมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ปลาที่สั่งก็มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้
หันหัว
อันนี้น่าจะเป็นเมนูอะไรอะ ฉู่ฉี่
ชูชี
ฉู่ฉี่ปลาทอดนะครับ ไก่อีกอันก็คือส้มตำ มา เริ่มเลย อย่ารอช้า เพราะว่าเรามีเวลาในการรับประทานนะฮะ อยู่ที่ประมาณสองชั่วโมง อุ้ย จะบอกว่าแคะออกมาคือควันฉุยเลยอ่ะอืม
ร้อนมาก สดมาก
ร้านอาหารแถวกรุงเทพไม่ได้นะแบบเนี้ย
ส้มตำคือดี อ่าเขาแกะให้ รสชาติของส้มตำหรือของอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาบอกว่าสามารถสั่งได้ด้วยนะ
อืม
คือใครชอบกินเผ็ดบอกเผ็ด ใครไม่ชอบกินเผ็ดก็บอกไม่เผ็ด รสแบบเสิร์ฟตามใจลูกค้า
มาแล้วจ้า
อืม ขอบคุณครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ต้มยำ
ต้มย
นี่ ต้มยำปลาเพิ่งมา ลองชิมต้มยำกันบ้างไหมต้มแบบรส รสแบบ
รถบ้าน
รสต่างจังหวัดอ่ะ ลองชิม เหมือนแบบรส อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเครื่องเทศหรอ บอกไม่ถูก แต่แบบรสร้อนแรงแบบแบบ
อืม
ปลา ไม่
เออไม่ยอมเลย
กะเพรา
โอ้
อันนี้เป็นปลากะเพรา
ง่ายๆเลยเมื่อกี้
ปลากะเพราที่คุณโต้งชอบกินนะฮะ อ่ะ ขากะเพรา คอมเมนต์ซินะ เดี๋ยวแกะให้ กะเพราน่าจะเด็ด
ใครถ่ายไม่รู้ถ่ายทันอือหือ
ร้อน
อืมหน้าก็อมอยู่แล้ว
ร้อน ร้อนมาก
อืมชอบเลยอ่ะ
จำได้ไหมว่าเราเคยมีความหลังกับหางปลา อืม คนหาอะไรกินหางปลาจนฟันหัก หลักฐานยังอยู่
ว้าว อันนี้น่ากิน
อืมเอาเลยเอา
เดี๋ยวนะ
อืม ตอนนี้มาอีกหนึ่งเมนูนะฮะทุกคนนั่นก็คือเมนูเมนูอันนี้อะไรอะพี่จิ
ปลาดุกทอด
ปลาดุก
ผัดปากผัดเกลือ
ผัดพริกเกลือ
ปลาดุกทอดผัดพริกเกลืออ่ะ สายแซ่บ แล้วเหมือนเขาจะหั่นเป็นชิ้นมาให้แบบพอดีคำเลยอ่ะ อ้าปาก ร้อนไหม
ระวังร้อนนะลูก
ไอยกเนี่ยคือร้อนแน่นอน
อืม
อืม อร่อย โอ้ยปลาดุกทอดผัดพริกเกลือคือกินได้เรื่อยๆเลยอ่ะเพราะว่าอะไรไม่ต้องแกะ จิ้มกินได้เลยอ่ะ อันนี้ใครสั่งอันนี้ใครสั่ง
พี่จิ
ใครสั่งไม่รู้กินแล้วนะ
วิดีโอวิดีโอ
เอาพี่จิ ทาน
เอาพี่จิ
ทานง่ายมากเลย
ใช่มันทานง่าย
อะไรอ่ะ
พอเขาเลาะมาแล้ว
กล่องอร่อยเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
พูดถึงร้านส้มตำส้มตำเนาะ
อืมร้านส้มตำที่กินประจำคือชิดไปเลย
ร้อนร้อนทุกคน
ไอ้ฮาโร่เลยอ่ะ
อะไรยัง
นี่ถ้าอยู่ข้างบ้านคือมากินทุกวันเลยอ่ะ อืม เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากินข้าวในกรุงเทพจานหนึ่งก็เหยียบร้อยแล้วไหม
อืมอร่อยอ่ะ
มาอีกหนึ่งแล้วทุกคน นี่อันนี้อะไรนะ ปลาทับทิมอะไรอ่ะสามรสเหรอ อันนี้สามรสหรืออะไรอ่ะ
สามรสครับ
ปลาทับทิมสามรสจ้า มา
อันนี้เป็นเมนูเราคิดค้นเอง
เมนูไหนครับ
เนี่ยสามรส
อ๋อ
เพราะว่าบางคนก็ไปกินตรงร้านอาหารว่าสามรสมันต้องมี อะไรนะสับปะรดนู่นนี่นั่นแต่ของเราไม่ใช่แต่อันนั้นเราก็มีแต่อันนั้นเขาเรียกเปรี้ยวหวาน
อ๋อเออใช่เนาะบ้านเราก็เรียกเปรี้ยวหวาน สามรสนี่มีรสอะไรบ้างฮะ
ก็ที่ทานนะคะ
เปรี้ยวเค็มหวาน
ยังไม่ได้ทานเลยครับ
ลองทานดูดิ
ปลาดุกอร่อยมาก
ปลาดุกเป็นเมนูใหม่เพิ่งเพิ่งจะเริ่มออก
เมื่อกี้คุณพี่บอกว่าให้ลองชิมเอานะฮะว่าปลาสามรสมีรสอะไรบ้าง ได้คำตอบแล้ว ว่าปลาทับปลาสามรสมีรสอะไรบ้างสำหรับเขานะมีรสอร่อยอร่อยมากอร่อยที่สุด
เนี่ยปลานี้ถูกใจมากหรอ ปลานะปลาถูกทอด
ดีมาก ตอนนี้เรามีปลามาอีกหนึ่งตัวนะฮะเป็นปลาทอดมะนาว
เออ งั้นเดี๋ยวจองไว้เลย วันที่เดี๋ยวนะอันนี้อร่อยพอแล้วพอแล้ว
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบ รสชาติความร้อนแรงอะ ทั้งพริกทั้งกระเทียม เนาะ
ทำไมอ่ะ
เนาะ
นี่พี่โต้งพี่โต้งเขาบอกว่าน้ำอร่อยมากนะ
แบบอร่อยมันเบอร์
หรอ
อืม
น้ำอร่อยไหม
คุณ ต้องเอาน้ำมาไปลดปลาทอดสมุนไพรได้
อืม
ลองดู
อุ้ยน้ำ น้ำแบบแซ่บเลยอะ
อืม
อืม
แม่ดูมาทุกทุกคนที่มาบอกว่าน้ำอร่อยมากนึ่งมะนาว
น้ำเหมือน น้ำเหมือนไอ้นั่นน่ะปลากระพงนึ่งมะนาว
อืม
แต่เป็นปลาทอด
ก็น้ำนึ่งมะนาวเออ
ใช่ใช่เปลี่ยนอืมเปลี่ยนจากปลานึ่งเป็นปลาทอดเก๋อยู่รสเดียวกันเลย
รอบอ่ะ
ตลอดระยะเวลา สอง ชั่วโมงนะฮะ ถ้าหากว่ายังไม่อิ่มหรือว่าถูกใจเมนูไหนเนี่ย ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ตลอดเวลา วิธีการสั่งก็เขียนลงในกระดาษ และที่สำคัญอย่าลืมบอกชื่อโต๊ะด้วย เพราะไม่อย่างนั้นจะมาส่งไม่ถูกนะจ๊ะ ฟังไม่ผิดแล้วนะครับ ให้บอกชื่อโต๊ะ เพราะที่นี่เขาไม่มีการใช้ลำดับหมายเลข แต่ก็จะเป็นชื่อที่ต่างๆกันไปแบบนี้ทั้งร้านเลยครับ สงสัยละสิว่าทำไมถึงใช้เป็นชื่อ เราหาคำตอบมาให้ทุกคนแล้วฮะ
ไม่ใช่โต๊ะหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะสามอะครับ
มันเอาชื่อลูกหลานจ้ะ
อ๋อชื่อลูกหลาน
อ๋อรู้สาเหตุละ
วันนี้หลานชื่อฮาจิมาไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้ชื่อเล่น
มาไหมครับ
ฮาจิคือคนไหนดีกว่าเออ
ฮาจียกมือครับฮาจี
โอ้
อ๋อ
ฮาจีแล้วก็ชื่อจริงชื่อสรัญญา
อ๋อจับคู่กัน
ไฮคิวยกมือลูกไฮคิวนี่ไฮคิวครับชื่อชื่อจริงชื่อนัฐกิจ
อ๋อ
อ๋อก็คือคนนี้
ใช่ใช่
อื
ใครใครคือบัญชาฮะ
ม
บัญชาก็คือลูกชายคนโต
อ่า
ที่รับโทรศัพท์อยู่
ปัญหาปัญหาลูกชายคนเล็ก
อ๋อ
บางทีเขาบอกว่าหาว่าเอาชื่อนายกไม่ใช่ลูกชายอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีประยุทธ์ประวิตรเลยไม่มี ไม่มีไม่มี
หลังจากที่เราอิ่มของคาวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่แล้วครับ
เอาพอดีเลยนะไฟพอดีแล้วก็ไม่ต้องปรับ
วันนี้เรามีอภินันทนาการจากป้าเปาแล้วก็เครือญาตินะฮะที่ดูแลเสิร์ฟอาหารเรา
แล้วหน้ามันแห้งแล้วน่ะ
เพราะว่าเพิ่งได้เตา
ใช่
หน้ามันแห้งแล้วไม่ค่อยแห้งว่ะ
มาใหม่เป็นนี้นะฮะขนมรังผึ้ง
คืออย่างหน่อยใครมากินแบบหลังจากเราก็คือจะมีอันนี้
ใช่มีขายเป็นแบบเผื่อใครแบบกินข้าวเสร็จอยากได้ของหวานล้างปากซื้อเพิ่ม
เออ
ให้พี่เขาชิมให้พี่
ได้นะฮะมีแบบรังผึ้งมีเครปอะไรอย่างนี้นี่นี่เสร็จ
อืม
ได้ไงให้พี่โต๊ะให้
แล้วเสร็จแล้ว
อันนี้ค่ะ
พี่โต๊ะชิมเลย
โอ้ยขอบคุณนะครับ
ชิมเลยชิมชิม
นี่เสกะโต้งได้ประเดิมเจ้าแรกของร้าน
จานไทยอ่ะ
ใช
อาชิมชิมเอาช้อนเขาหยิบช้อนให้
่
สูตรลองเตาเลย
สูตรลองเตานะฮะที่ตั้งเมนูอันนี้เป็นรังผึ้งสูตรลองเตา
เออ หอม
ไหนชิมชิมเลยอ่ะ
เหมือนที่เขาว่ามาป่ะ
อืมแป้งหอมมากครับ
ใช่ใช่
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับอร่อยครับอันนี้มีแผนว่าจะเริ่มขายเมื่อไหร่ครับเนี่ย
อืม
ก็เดี๋ยวให้เก่งก่อนต้องขายต้องทำให้ดี
ได้ต้อง
เพราะฉะนั้นต้องให้คนที่มาช่วยกันชิม
ใช่
ประมาณนั้น ให้ลูกค้าช่วยการันตีก่อน
ลองชิมก่อน เหมือนเคฟที่เอามาขายแรกๆก็ให้เด็กๆลูกค้าลองช่วยกัน
อาเจวันนี้
อ๋อ
วันนี้น่าวันนี้น่าจะไม่ได้ขายนะชิมทั้งวัน
ชิม พอพอชิมแล้วเขาบอกว่าโอเคแล้วเรา
จะขายไม่ได้
ก็เริ่มค่ะ
ก็เปิดเลยใช่
อ้าว ถ้างั้นทุกคนต้องช่วยกันบอกว่าไม่โอเคจะได้ชิมกันไปเรื่อยๆ
วันนี้เอาให้ชิมทั้งวันแหละ
แล้วตอนนี้เนี่ยฮะเราก็ได้กินไปแล้วทั้งข้าวทั้งหวานเนาะเรียกว่าแบบวันนี้มาคุ้มค่านะเป็นความพิเศษพิเศษของเสกะโต้งอีกแล้วแหมมาโชคดีแบบพี่เขาเพิ่งได้เตามาใหม่พอดีอะไรประมาณนี้แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดใครที่มาช่วงแบบหนึ่งเดือนหลังจากนี้อาจจะยังได้กินอยู่เพราะว่าเป็นช่วงที่พี่เขากำลังลองทำ
ใช่
ส่วนหลังจากนี้ก็จะมีขายควบคู่กันไปกับบุฟเฟ่ต์นะฮะย้ำอีกครั้งบุฟเฟ่ต์ราคาแค่
หนึ่งร้อย
เจ็ดสิบเก้าบาทอ่าแต่ว่าราคานี้เป็นราคาที่รวมเฉพาะอาหารไม่รวมน้ำนะแล้วก็มีขนมหวานหนึ่งอย่างก็เป็นพวก วุ้นมะพร้าวเชื่อมอะไรอย่างงี้จะรวมในบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับผมแล้วก็ผลงานของเราในวันนี้นี่ถือซิ
นี่ปลากินกันหมดเลย
ปลาห้าหัวนะฮะที่เหลือก็เหลือแต่ซากเหลือแต่จานเปล่าไปก็การันตีความอร่อยแน่นอนเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็น อี พี ของการเสียกระตังที่เราพาทุกคนมาเสียกระตังกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปเสียกระตังที่ไหนอยากติดตามทำอะไรบ้าง
Subscribe ด้วยนะครับ
ใช่แล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แนะนำติชมได้อยากให้เราไปเสียกระตังที่ไหนก็พิมพ์มาบอกเราด้านล่างได้นะจ๊ะจนกว่าจะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ การมากินข้าวร้านนี้เป็นยังไง นอกจากจะได้ความอร่อยแล้วได้ความเป็นกันเองด้วย
อืม
เหมือนแบบมาบ้านญาติยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
จริงๆก็เหมือนได้เรียนรู้หลายอย่างเนอะจริงๆเหมือนแบบ เออ
คือถ้ามีเวลามานั่งคุย
อืม
มาช่วงแบบอย่างเงี้ยเก้าโมงร้านเปิดมาเลยแล้วรับรองว่ามันจะได้อะไรแค่มากกว่าการมานั่งกินอาหารเฉยๆเนาะ
อืม
ไป